อะไรมาแค่3คนเนี่ยนะ
ครับ
โอเคมา3คนก็เรียน3คนเห็นควายไหมคะ
เห็นครับ
อ่ะควายมีกี่ตัว อ่ะแล้วอันนี้อะไร
หนึ่งคนครับ
โอเคอ่ะมีควาย1ตัวกับถังน้ำ2ถังถังเนี้ยใส่เบียร์ส่วนถังเนี้ยใส่น้ำเปล่าควายมันเดินผ่านมามันเลือกที่จะดื่มน้ำเปล่าในถังนี้โดยที่ไม่ดื่มเบียร์เลย พวกเราได้ข้อคิดอะไรจากเหตุการณ์นี้คะ
พวกที่ไม่ดื่มเบียร์เป็นพวกควายครับ
จะบ้าเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ เนี่ยน้ำเปล่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายของเราแต่เบียร์เนี่ยถ้าเราดื่มเยอะไม่ได้เพราะเบียร์มันมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อาจทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆมากมายเลยแล้วพอดื่มเยอะเป็นไงเมาใช่ไหมเมาอาละวาดทะเลาะตบตีกันวุ่นวายเสียหายทั้งข้าวของทุกอย่างเลย
แล้วครูดื่มเบียร์ไหมครับ
โอ้ยครูก็ไม่ดื่มเหมือนกันถ้าเป็นครูครูก็เลือกที่จะดื่มน้ำเปล่าเหมือนกัน
งั้นครูก็เป็นพวก